ถูกมาพร้อมแล้วนะครับในขณะนี้ มาออกแล้ว ขณะนี้ดวงฤทธิ์เป็นตัวนำวุฒิเด่นเป็นตัวที่สอง เวนฟาดขณะนี้เวนฟาดเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วย ดวงฤทธิ์ ถ่ายไปเป็นแสงมรกต ที่โค้งป้ายเก้า เวนฟาดเป็นตัวนำดวงฤทธิ์เป็นตัวที่สองแสงมรกตที่สาม ถ่ายไปเป็นหนุ่มบางประกง และ วุฒิยอดเด่นที่ป้ายแปด ในขณะนี้เวนฟาดเป็นตัวนำแสงมรกตที่สองดวงฤทธิ์ที่สาม หนุ่มบางประกงที่สี่ ถ่ายไปเป็น วุฒิยอดเด่น ที่โค้งป้ายเจ็ดเวนฟาดเป็นตัวนำติดด้วยแสงมรกตและดวงฤทธิ์ ถ่ายไปเป็นหนุ่มบางประกงวุฒิยอดเด่นและหลงหลิวทอง ที่ป้ายหกออกทางตรง เวนฟ้าจะเป็นตัวนำอยู่ ดวงฤทธิ์เริ่มได้ทนายเป็นตัวที่สองแล้วถ่ายไปเป็นวุฒิยอดเด่นและหลงหลิวทอง ขณะนี้เวนฟ้าเป็นตัวนำขณะนี้ หลงหลิวทองเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วย วุฒิยอดเด่นเวนฟ้าและดวงฤทธิ์ ถ่ายไปเป็นขวัญใจที่ต้น